ไปไปหับลูก มื้อนี้สติ๊กท้าทายระบบอีกละ <laughs> เพราะว่าเบิ่งอ่ะเออ มื้อนั้นคือกันแบบนี้แหละมันนั้นฝนตกบ่ฮู้อยากท้าทายระบบใหม่มื้อนี้ ก็ตัดหญ้า ถ้าอีกห้านาที เจ็ดนาหกนาทีห้านาทีหกนาทีบ่ ตกเบิ่งฝนสิตกห่ำบ่มื้อนี้สิลองเฮ็ดคลิปวิดีโอทุกคนเบิ่ง <laughs> รู้สึกแปลกๆทุกคนรู้สึกว่าฝนสิตก <laughs> เพราะว่าฟ้าลมมาเด้ ถ้าฝนตกอีกเออย่าละลูกมีละ มื้อนก็วันเสาร์ละเดี๋ยวได้พักผ่อน อีกสามนาทีรถสิมา มีแต่คนเดียวแหละอยู่นี่ตลอด เด็กน้อยสองคน ลิ้นนำกันบ่ฮอดห้านาทีกวนกันแล้ว เปิดทีวีหลายก็มันบ่ดีอะสินะ มื้อนี้สติ๊กเปิดทีวีแต่ว่าเปิดเอ่อเป็นอันหนังที่ตัวเองมัก แล้วเขาเบื่อเขาขึ้นไปเทิงเขาขึ้นไปเล่นเทิงสติ๊กก็เลยปิดทีวีเออกวนกันลิ้นประมาณห้านาทีเขาก็กวนกันแล้ว เสียง กวนอะ อย่าแล้วเขาลิ้นดีกว่า นั่นน่ะจังเมียนเอาเพราะว่า ลิ้นอยู่ทางลุ่ม <laughs> ถ้าเขาลิ้นอยู่ทางลุ่มมาสิเขาก็กวนเครื่องอายุอันเนี้ยลิ้นทางเทิงกันเฟอร์นิเจอร์น้อยยาเขานั่นว่าเมื่อ Katisha, Kenny, vous faites quoi? บ่เชื่อ โอเค ปิดปองเยี่ยมละบ่ De nouveau lit? มื้อนี้อยู่บ้าน มื้อนี้เอ่อเควินเลิกเวียกเจ็ดโมงมื้อนี้ มื้อนี้เราเริ่มไปเฮ็ดเวียกแปดโมง แล้วก็กลับบ้านเจ็ดโมงเลิกเวียกเจ็ดโมง มื้อพักผ่อน เจ็บหัว คิ้ว อยากตัดคิ้วแต่ก็บ่ฮู้สิตัดจั่งใด อยากแทคิ้ว <laughs> คิ้วรู้สึกว่าใหญ่ใหญ่เออรู้สึกว่าใหญ่ อันน่ะซุมื้อนี้กำลังรักษาหน้าตัวเองรักษาด้วยปกติก็บำรุงหน้าอืม บำรุงอยากให้มันหน้าใส แต่ก็รู้สึกว่าหน้าใสหน่อยนึงอะซุมื้อนะ รู้สึกว่าหน้าเป็น หน้ามีน้ำมีนวลนะสินะ หน้าเลื่อมหน้านั้นสิวก็ บ่ได้มีปานใดก็คือว่า สี่ห้าปีที่บ่มีสิว มีก็แต่มันเป็นบางมื้อน่าจะเป็นมื้อไข่ตก มื้อประจำเดือนนะสินะ บ่มีประจำเดือนนะห้าปีห้าปีแล้วเด้ห้าปีแล้วแหละตั้งแต่มีลูกคนเด้อทุกคน สติกอันซิวเม็ดสุดท้ายก็น่าจะตอนนั้นเอ่อเท่าใดสองพันสิบเก้า <laughs> พอลูกสาวสติกเกอร์สองพันสิบเก้าเนี่ยสติกก็เลยสิวอันสิวเม็ดสุดท้ายน่าจะเป็นสองพันสิบเก้าแล้ว สาวสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่ สิบห้า หกปีแล้วเด้หกปีก็ตั้งแต่อายุลูกชายเนี่ยลูกชายก็หกปีไป ลูกชายกำลังสิหกปี ตอนนั้นสติกเคยอันนี้ว่าเคยเคยเลือดใจบ่แม่นเลือดใจเคยยานอยู่มีช่วงนึงเนาะยานตอนไปกวดในหมอกวดภายใน มันเป็นหยังบ่มีประจำเดือนสิยามันสิเป็นอัน เป็นมะเร็งอยู่ในมดลูกยามันสิมีชีสอยู่ในมดลูกสิไปกวดแล้วก็สรุปแล้วบ่มีหยังก็คือว่ายายาคุมที่สติกกินมันเป็นยาคุมเฉพาะนี้ก็คือบ่มีประจำเดือนก็ถือว่าดีเออเพราะว่าอัน มื้อนั้นคือการลูกสาวเควินมาแล้วเราถามถุงยางอนามัยบ่แม่นถุงยางอนามัยบ่แม่นถุงอิหยัง ผ้าอนามัย <laughs> ถุงยางอนามัย เราถามมันผ้าอนามัยสติกก็เอาไปหมดเลย สี่ห้า ปีแล้วบ่ได้ใส่ เพราะสติกมีเต็มอยู่หั่นนะสติกบ่ได้ใส่ ฟังเสียงลูกเถียงกันแล้วก็สิเฮ็ดแต่หาบ่ฮู้สิเฮ็ดหยังกินเนาะ หกโมงปลายแล้วเด้หกโมงแล้วเด้ตอนนี้ วุ่นวายอยู่กับเด็กน้อยก็สิเนาะสติกก็มีแต่นอนแบบ สติกมักตรงทรงดาวแล้วก็เลยมักนอนอัน มักนอนเอาตีนยกขึ้นเทิงอะสินะ แต่ซุมื้อนี้สบายเจ็บหลังลูกชายแล้วโอ้สุดยอด อ่าเวลาสติกเจ็บหลังสติกก็สิบอกลูกชายเหยียบหลังอะสินะเออซุมื้อนี้ก็เลยสบาย ใส่ลูกอ่าใส่ลูกแล้ว ง่ายละเมื่อยเมื่อยสมองแต่เฮาอันมีบางอย่างเฮาอยากใส่เขาก็ใส่สิบางที ไปเอานั้นได้เอานั้นได้สิสบายแล้วลูกมันเป็นอายุของเขา ซุมื้อลูกชายก็มีเวียกบ้านทุกมื้อทุกมื้อเออ มื้อนั้นอันทุกคนมื้อวานนี้ล่ะมื้อวานนี้ สติกไปรับลูกละ ก็โอเคแล้วสติกเราบ่ได้เบิ่งเว็บไซต์อันรถบัสละมันมีหยังอัปเดตสติกเราบ่ได้เบิ่งแล้วอันนี้เราไปสติกก็ไปท่าโอปกติสติกสิออกบ้านประมาณอ่าสามโมงสี่สิบแปด สามโมงสี่สิบเจ็ดอะสินะ แล้วอัน มื้อวานนี้สติกไปท่าแล้วสิบนาทีผ่านไปสติกก็ยังใจเย็นอยู่โอเคน่าจะบ่มีหยัง สติกปิดไปเมื่อกี้เพราะว่าลูกสาวเราบ่ใส่เสื้อผ้า กวนกันแบบนี้ลิ้นสองนาทีกวนกันฟาดกันกวนกัน ห้องห้องลมกัน อันนี้เขาน่าจะเป็นเพราะสติอันนี้สติเป็นคนนิสัยเว้าเสียงดังสิเคยเว้ากับพวกเคยเว้ากับลูกกันเสียงดังสิก็เลยลูกเป็นนิสัยติดกับแม่ว่าซั่นซะ เมื่อกี้ว่าฮอดซานสิว่าทุกคนฟังเมื่อวานนี้เนาะสติกไปหับลูก ไปหับลูกโอเคไปก็ธรรมดาออกบ้านไปปกติหั่นแหละเวลาคือเวลาทุกมื้อแต่ว่าสติกบ่ได้เช็คอ่า บ่ได้เช็คอ่าอยู่เว็บไซต์ที่เขาจะอัปเดต แล้ววันนี้เมื่อวานนี้สติกก็ไปแล้วท่านสิบนาทีผ่านไปรถก็บ่มาสติกใจเย็นแล้วเนี่ยสิบห้านาทีผ่านไปก็บ่มาสติกก็ส่งข้อความมาหัวแนวใดสงสัยสิไปซาแล้วสิเนี่ยแต่โชคดีที่ว่าลูกของสติกและสติกลงทะเบียน garderie ล่ะ ก็คือเวลาลิ้นหลังจากเลิกเรียนน่ะฝากหน่อย มันสติกบ่ได้ลงทะเบียนแต่ว่าสติกเขียนว่าอัน exceptionnel เป็นมือมือใดเป็นมีเคสจำเป็นว่าซั่นถ้ามัน ถ้ามือใดมันจำเป็นมาบ่ทันแต่ว่าปกติน่าจะทัน แล้วก็มื้อวานนี้สรุปแล้วสติกก็ได้ย่างไปเลยทุกคนมันบ่มีรถแล้วสติกย่างไปมันเห็นรถปั๊บปึ๊บ มึนที่สุดแล้วมันก็เห็นมันได้ออกไปแล้วก็บ่ฮู้สิไปท่าอยู่ไสบัดนี้เพราะมันก็ฮอดครึ่งทางแล้วทีนี้รถบัสมันเราไปมันอ้อมมาสินะสติกเหรอสรุปแล้วก็คือย่างกลับไปแล้วมื้อวานนี้ไปฮอดโรงเรียนประมาณอ่า อ่าสติกออกไปประมาณ สามโมงอ่าสี่โมงหยังแหละประมาณสามโมงสี่สิบปลายสี่ สามโมงสี่สิบปลายห้าสิบก็แล้วสติก สติกทานเนี่ยเกือบสี่โมงอะไรประมาณสี่โมงอย่างสี่ห้าสี่สติกก็เลยเนี่ยเริ่มย่างไปเพราะว่าถ้ารถบ่มา หันแล้วย่างไปแล้วก็วันนี้ก็รถบัสกาดไปก็ตกใจก็ตกใจแล้วก็มึนได้เออ บ่มีหยังสติกก็ย่างไปโรงเรียนเมื่อวานนี้ฮอดโรงเรียนอัน ฮอดโรงเรียนประมาณสี่โมงอ่าสามสิบห้าเออสามสิบห้า สามสิบสาม สี่โมงสามสิบสาม เออแล้วอันสติกก็ไป ถ้าไปเอาลูกไปเอาลูกอยู่ทางหลังโรงเรียนเพราะว่ามันมีบอนฟักเด็กว่าซั่นซะเขาจะเอิ้นว่า garderie garderie เป็นเวลาหลังจากอ่า สี่โมงสี่โมงครึ่งขึ้นไปห้าห้าหกโมงครึ่งสองชั่วโมงอืมเพราะว่าบางคนเนาะพ่อแม่บางคนเขาเจ้าก็เฮ็ดเวียกเขาเจ้าก็บ่มีเวลามารับลูกก่อนเวลาไปเปะสินะเขาจะให้ลูกก่อนอยู่ลิ้นอยู่โรงเรียนท่า หันแหละ แล้วบัดนี้ล่ะไปรับสติก็เอาลูกเอาลูกดีดักดีๆดักๆสติก็ไปท่ารถก็ปกติรถต้องกายโรงเรียนหันประมาณอันกายหน้าโรงเรียนประมาณอ่าสี่โมงสี่สิบปีสี่โมงสี่สิบห้าบ่เกินนั้นอืม สติกก็ท่าอยู่แต่ว่าสติกไปท่าอยู่หาไกลๆอันบ่อนขายเครื่องมันมีขายเครื่องสติกมีสิไปซื้ออยู่อันยามีร้านขายยามีทุกอย่าง สติกเราไปท่าอยู่ฝั่งนั้นสติกก็ท่าอยู่ประมาณสิบนาทีก็บ่มา ท่าก็โดนเวลาผ่านไปห้านาทีก็บ่มี แล้วดีแต่อันคนเฮ็ดเวียกนำกันละหมู่เอ่อเพื่อนร่วมงานเก่ามาบอกอันมันอยู่นี่มันบ่มีแล้วเขาจะเปลี่ยนอันนั้นแล้วเบิ่งจะบ่ได้เช็คเบิ่งอยู่เว็บไซต์บ่มาบอกสติสติว่าแม่นบ่สติก็บ่ฮู้บ่ได้เช็คหยังแล้วบอกไปอันอยู่ทางหน้าโรงเรียนนู่นนี่มันบ่มีแล้วมีมันบ่มีสติก็ไปเบิ่งท่าปานนี้แล้วท่าก็ท่าท่าสิบนาทีผ่านไปก็บ่มายี่สิบนาทีผ่านไกลไปก็บ่มีรถเออแล้ววันนี้ก็ตัดสินใจโอไปโอเคย่างพาลูกย่างไอ้เราเมื่อวานนี้ก็มีแผนย่างพาเข้าไปลิ้นสวนวันนี้พาลูกลิ้นสวนหน่อยนึงลิ้นสวนนึงเพราะว่ามันมันมีบอนฟากมันมีบอนท่ารถอยู่ทุกบอน เห็นบ่มาเอาอัน อันอย่างอันอย่างอันอย่างไปเห็นถึงละ ก็มันมีมันอยู่อันสติคิดว่าน่าจะทุกทุกร้อยห้าสิบเมตรบ่หรือว่าสองร้อยเมตรอะสิบ่ฮะ อ่าอันมีบอน arrêt อ่า le bus นะมีบอนอ่า stop le bus หั่นแหละ ก็ไปลิ้นอยู่สวนหั่นหน่อยนึงลิ้นอยู่สวนหั่นหน่อยนึงลิ้นอยู่สวนบ่อนที่อ่าสติ๊กมักพาลูกไปลิ้นละสวนอยู่ไกลๆ boat อยู่ไกลๆ bateau อยู่ไกลๆอ่าอิหยังภาษาลาวอยู่ไกลๆอัน boat ละทุกคนอยู่ไกลๆอันน้ำล่ะอยู่ไกลๆเหืออืมอันมีเหือหลายๆบ่อนอันอ่าส่วนที่สติ๊กมักพาลูกไปลิ้นนะทุกคน พาลิ้นหาลิ้นนั้นลิ้นประมาณสามสิบนาทีแล้วโอเคสติ๊กละเช็คเบิ่งอ่าเว็บไซต์ว่า เอ่ออยู่บ่อนนี้ล่ะ มันสิผ่านจากโมงสติ๊กโอเคไปท่าแล้ววันนี้มีแผนย่างไป มีอาหารน้อยๆอาหารอาหารขายโลโตแล้วสติ๊กเราโอเคสิซื้อขนมให้ลูก ไปสิให้ลูกไปเลือกใจดีให้ลูกไปเลือกขนมเลือกเลือกขนมเลือกขนมแล้วปกติอยู่หานแบบนี้ล่ะ สิจ่ายกับบัตรล่ะทุกคนจ่ายกับการ์ดแล้วมันต้องตั้งแต่สิบยูโรขึ้นไปสินะสถามทำสติ๊กอะมีอัน มีเปียสบ่มีอ่ามีอ่าเหรียญบ่เหรียญเนาะ มีเหรียญสติ๊กบ่บ่มีอ๋อเฮ็ดจังใดต้องได้ตั้งสิบยูโรขึ้นไปสติ๊กโอเคสติ๊กก็เลยจับโลโต้แฮงว่าถึกใจจับโลโต้อันเอาไปขูดแล้วก็บ่ได้นั่นแหละแล้วบัดนี้ท่าทุกคนท่ารถอีกแล้วมันเวลามันก็ผ่านไปเพราะเขาบ่เปลี่ยนหยังล่ะความจริงเว็บไซต์บ่ได้เปลี่ยนหยัง อ่าบัดนี้อ่าความจริงมันเปลี่ยนเปลี่ยนบัดนั้นสิเว้าให้ทุกคนฟังสุดท้ายโอเคฮอดบ้านบัดนี้ก็ซื้อขนมเรียบร้อยไปนั่งท่าอยู่หั่นเพราะว่ามันมีบ่อนนั้นท่ารถบัสท่าอยู่หั่นคนแก่ก็อยู่ฝั่งนั้นก็ท่าสติ๊กก็กับลูกท่าแล้วบัดนี้ล่ะลูกสติ๊กกินขนมหมด ขนมหมดแล้วกวนแล้วมันยวนพอดีว่ามันมันมีกักโฟแล้วอยู่ทางหน้ามันมีหานั้นขายรถตัวทางนี้ทางหน้าบ่นั้น <laughs> ท่ารถบัสก็อยู่ทางหน้าหั่น ไปนั่งกินขนมลูกสาวเขากินกินไว้กินไว้มาม่า อันค่อยจื้อได้ว่าตอนนั้นเราไปซื้อกะแล่มอยู่นี่แล้วกับป้าป้าไปเฮาไปสติ๊กแล้วเว้าบ่ลูกละให้ให้ได้ว่าวันเมื่อยได้เมื่อยว่าให้บ่ฟังหยังเลยบ่บ่สิเอาสิเอาลูกสติ๊กเวลาให้ละบ่ได้สนใจไผบ่อายไผนะลูกชายก็ยังดีแต่ลูกชายก็ยังแบบเวลาอันเราให้แล้วเฮาเว้าระวังคนเบิ่งสิเราก็ยังหยุดเช็ดน้ำตาแต่ลูกสาวบ่สนใจแล้วมนุษย์ไผก็เบิ่งสติ๊กแล้วเขาก็แบบเบิ่งคือสงสารสติ๊กบางคนก็หัวบางคนก็สงสารแล้วหัวสติ๊ก สติ๊กก็เฮ็ดแบบ เรามีแบบอันมีคนหนึ่งล่ะแล้ว ça va allez madame allez madame บอกให้สติ๊กใจเย็นก้ามาดามใจเย็นๆนะสินะมัน แล้วบัดนี้สติ๊กโอเคย่างไปเพราะว่าพยายามเอาลูกออกจากบ่อนนั้นไปเพราะว่ารถมันบ่มา กายเวลาไปกายเวลาผ่านไปมันก็บ่มาก็ตัดสินใจย่าง ย่างกลับบ้านแต่ว่าย่างสติ๊กก็ย่างช้าๆมื้อวานนี้ทุกคนหูบ่สามชั่วโมง มื้อก่อนอ่ะมื้อทำอิฐล่ะอาทิตย์แล้วหนึ่งชั่วโมงบ่สติ๊กย่างกลับบ้าน แต่มื้อวานนี้ล่ะสามชั่วโมงเต็มๆแต่สักกะแมนก็คือว่าสามชั่วโมงสติ๊กพาให้ลูกลิ้นเนาะมันมีบอลลิ้นออกกำลังกายลิ้นอยู่ซั่นแต่ว่าสามชั่วโมงที่อยู่ตามถนนหนทางอะสินะทุกคนแต่ว่ามันก็บ่ได้เมื่อยเขาก็บ่ได้ย่างฟึดฟัดฟึดฟัดเอาแต่ว่าเขาแบบย่างลิ้นสติ๊กปล่อยให้ลูกจอยปล่อยลูกจอยปล่อยจอยเขาให้เขาลิ้นอยู่สวนแล้วก็เออหั่นแหละ หั่นแหละบางทีเป็นความผิดของสติ๊กที่ซื้อขนมให้ลูกสินะวันนั้นเขาถามเอาค่ะมาโอ้ย ก็เลยว่าเจ็บเส้นแล้วสรุปแล้วมันมาบาน มาอยู่บ้านแล้วสติ๊กแล้วเช็คเบิ่งเว็บไซต์แล้วเขาเจ้าเขาเจ้าเราเขียนว่ามันมีหยังอัปเดต แต่ว่าต้องดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน มันมีแอปเฉพาะของอันบริษัทอันนี้ของบริษัทขนส่งตัวนี้ว่าซั่นซะสติ๊กแล้วดาวน์โหลดแอปอ่ะก็สรุปแล้วมันเปลี่ยนมันต้องมีทุกๆชั่วโมง หมายความว่าแม่นบ่ รถเอ่อสมมุตินะปกติแล้วอยู่บ่อนนี้นะมันนั้นอยู่บ่อนนั้นหลังบ้านสติ๊กรถตู้มันสิมาละ ปกติแปดโมงครึ่ง เก้าโมงเก้าโมงครึ่งสิบโมงสิแต่ว่าแต่ว่าสาวติ๊กเลือกไปอันแปดโมงครึ่งเลือกไปสามโมงครึ่งหมายความว่ามันบ่มีสามโมงครึ่งเมื่อวานนี้มันละเปลี่ยน เปลี่ยนมันมีแต่อันทุกๆชั่วโมง ปกติมันมีทุกๆสามสิบนาทีแม่นบ่แต่เมื่อวานนี้เขาจะอัปเดตใหม่ก็คือว่า อ่าสายที่สาวติ๊กไปหั้นก็คือว่ามันมีทุกๆชั่วโมงบัดนี้บัดนี้เขาจะน่าจะเปลี่ยนมีทุกๆชั่วโมง ก็คือมันมี แปดอ่าหกโมงเจ็ดโมงแปดโมงทุกๆชั่วโมง เออ แล้วเมื่อวานนี้สติ๊กสมหาสมพ่อเวลาที่สติ๊กไปหั้นมันบ่มี แล้วเวลาสติ๊กย่างไปสิฮอดแล้วรถไกลไปก็หมายความว่าหั้นละ มันเปลี่ยนนะมันทุกๆหนึ่งชั่วโมงซะบัดนี้สติ๊กสิไปพยายามแบบไปก่อนย่างช้าๆสบายๆบ่เป็นหยังดอก เมื่อวานนี้สติ๊กว่าสิท้าทายระบบท้าทายระบบอ่าสภาพอากาศทุกคน <laughs> แต่ว่าเออก็บ่คิดว่ารถบัสสิบ่มีก็เลยว่าอ๋อเมื่อยเมื่อวานนี้ถึงเมื่อยละมื้อนี้เจ็บตีนมันเจ็บข้อตีนนะทุกข้อตีนต้องได้เฮ็ดแต่ข้อตีนนะทุกคนฮู้บ่มันเจ็บคอแล้ว เจ็บเพราะว่าหยังเพราะหยังบ่เพราะสติ๊กเราเป็นคนมักง่ายล่ะมักใส่เกิบอันฟลิปฟลอปล่ะใส่เกิบอันเกิบแตะอืม ก็เลยว่าเจ็บขามื้อนี้ก็เจ็บขาอยู่ แต่ส่วนลูกชายนิสัยดีดีดีแท้ดีว่ะดีแบบเออฮู้ความแท้ว่าลูกใช่